สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง Gunnerขยี้ข่าว วันนี้จะมาสรุปข่าวสารสโมสร Arsenal ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นไงครับเพื่อนๆ ถูกหวยกันบ้างหรือเปล่าครับ วันนี้ก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับตำนานนะฮะ ทางโทนี่อดัมแล้วก็เอียนไลท์ออกมาชื่นชมเอมิล สมิธโรนะครับว่านักเตะคนนี้ดูดีมีอนาคต และน่าจะเป็นตัวความหวัง จะเป็นแกนหลักให้กับ Arsenal อีกหลายปีเลยครับ ประเด็นต่อมานะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับ การที่เราจะต้องลงแข่งยูโรปาลีกในวันพฤหัสนี้นะฮะในเกมที่เราจะต้องบุกไปเยือนสโมสรเบนฟิก้านะครับ ศึกเลกแรกฮะสโมสร Arsenal มีการประกาศสนามแข่งสนามกลางอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับ ท้ายสุดแล้วก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับผม ถ้าเพื่อนที่ชอบในทางของข่าวอย่าลืมกด Like กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยครับ ประเด็นแรกนะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับการแข่งขันยูโรปาลีกนัดแรกนะฮะ ที่ทางสโมสร Arsenal จะต้องบุกไปเยือนสโมสรเบนฟิก้า ตอนนี้ก็คือทางสโมสร Arsenal ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าสนามแรกที่เราจะลงการแข่งขันนั้นจะเป็นที่ไหนนะครับ นัดแรกที่จะต้องบุกไปเยือนเบนฟิก้านะครับมีการกำหนดสนามกลางอยู่ที่กรุงโรมประเทศอิตาลีนะฮะบินกันอีกแล้วฮะสนามที่ใช้แข่งในเกมนัดนี้ก็คือสนามสเตดิโอโอลิมปิโกนะฮะในกรุงโรมประเทศอิตาลีการแข่งขันนะครับจะเกิดขึ้นในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นั่นก็คือวันพฤหัสนี้นะฮะเวลาตี 3ก็นอนดึกอีกแล้วครับท่าน <laughs> อดทนเอาฮะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านไป จบจากข้อมูลของยูโรปาลีก เรามาดูเรื่องราวของตำนานของสโมสร Arsenal อย่างโทนี่ดัมแล้วก็เอียนไลท์นะครับ ออกมาชื่นชมนักเตะดาวรุ่งอย่างเอมิล สมิธโรครับว่าทำผลงานได้ดีและน่าจะเป็นแกนหลักของ Arsenal อีกหลายปีเลยครับ เริ่มที่ฝั่งของโทนี่อดัมนะครับ โทนี่อดัมออกพูดถึงเกี่ยวกับเอมิล สมิธโรว่าสมิธโรเนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์จริงๆเขามีเท้าเหมือนกับโรแบร์ ปิเรสเขาสามารถเล่นบอลได้ทุกจังหวะด้วยการสัมผัสบอลเพียงแค่ครั้งเดียวเขาฉลาดและดูเหมือนเขาจะรู้ได้เลยว่าลูกบอลจะไปที่ไหน ก่อนที่เขาจะเคลื่อนที่ไปรับบอลชาก้าและเอมิล สมิธโรทั้งคู่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่ามหัศจรรย์ให้กับสโมสร Arsenal ผมรู้สึกดีใจมากๆที่ดูพวกเขาลงเล่นให้กับทีม อีกคนนึงนะฮะก็คือทางเอียนไรท์นะฮะตำนานศูนย์หน้าของทางฝั่ง Arsenal ก็ออกมาพูดถึงประเด็นของเอมิล สมิธโรว่านี่แหละคือนักเตะที่เหมาะจะเติบโตไปเป็นเสาหลักในอนาคต สมิธโรเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์ช็อตมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันในชั่วพริบตาเขาคือสิ่งที่ผมเฝ้ารอคอยมาโดยตลอดและมันก็เกิดขึ้นจริงแล้วในตอนนี้ นี่ก็เป็น อดีตตำนานนะฮะทั้งโทนี่อดัมแล้วก็เอียนไลท์ออกมาชื่นชมกองกลางดาวรุ่งของเรานะครับทั้งบุคโยซาก้าและเอมิล สมิธโรครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางโทนี่อดัมก็ออกมาตินะฮะแผนการดึงนักเตะของทางสโมสร Arsenal ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับตลาดหน้าหนาว บอกว่าการดึงมาร์ตินโอเดนการ์ดเนี่ยเป็นการที่สโมสร Arsenal ตัดสินใจผิดพลาดนะครับ Arsenal เนี่ยควรจะไปดึงนักเตะในตำแหน่งกองหลังเข้ามาร่วมทีมมากกว่า ผมก็งงกับประเด็นตรงนี้ครับว่าทำไมโทนี่อดัมออกมาพูดแบบนี้นะฮะ เพราะเรานะครับปัญหาจริงๆตอนที่ เราไม่สามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้ไม่สามารถยิงประตูได้นักเตะที่เราควรมาดึงมาร่วมทีมก็คือตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะมิดฟิลด์ตรงกลาง จะบอกว่าเราขาดกองหลังก็ไม่ใช่นะฮะเพราะว่าช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมา เราก็พยายามปล่อยนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กออกไปหลายคนใช่ไหมฮะโซคราติส ปาปาชาปูลอสปล่อยทางมุสตาฟี่ออกไปปล่อยยืมตัววิลเลียมซาลีบาออกไปถึงแม้เราจะปล่อยกลุ่มนักเตะเซนเตอร์แบ็กออกไปหลายคนใช่ไหมฮะ เราก็ยังมีนักเตะอย่างกาเบรียล มากาเยส ปาโปมาลีดาวิดลุยคาร์ลอมแชมเบอร์ล็อบโฮดิ้ง อีกนัก 4-5 คนครับที่สามารถผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนลงเล่นได้นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโทนี่อดัมคิดอะไรอยู่ฮะออกมาพูดแบบนี้ ก็นานาจิตตังครับแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนครับผมไม่ว่ากันฮะประเด็นตรงนี้ จากนั้นนะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับบุคโยซาก้านะครับที่ออกมาชื่นชม นักเตะอย่างทางมาร์ตินโอเดนการ์ดและทางปีแอร์มาริกโอบามายองครับบุคโยซาก้าออกมาพูดถึงประเด็นตรงนี้ว่าอยากจะร่วมเล่นกับทั้งสองคนให้ได้มากที่สุดนะครับคนแรกที่ทางบุคโยซาก้าชื่นชมก็คือทางโอบามายองนะครับเขาบอกว่า โอบามายองเนี่ยเป็นคนที่น่าทึ่งมากๆเรื่องดังกล่าวผมไม่เคยพูดเกินเลยเลยเขาโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเขามีคุณภาพอย่างไรเมื่อเขาสามารถเปลี่ยนแปลงโอกาสที่มีและทำประตูได้ เขาสามารถทำทุกอย่างได้ดีจริงๆพวกเราแฮปปี้กับเขา ที่เขาสามารถทำแฮตทริกในเกมนัดล่าสุดแต่ว่าเรายังมีสัปดาห์ที่สำคัญมากๆเราก็หวังว่าเขาจะสามารถยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยทีมเก็บ3แต้มต่อไป ส่วนทางมาร์ตินโอเดนการ์ดนั้นเขาก็เป็นคนที่มหัศจรรย์เหมือนกันผมตั้งตารอที่จะได้ลงสนามเพื่อเล่นกับเขาให้มากกว่านี้แน่นอนผมอยากจะทำประตูและแอสซิสต์ให้กับเขาด้วยเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากๆครับ นี่ก็เป็น บทสัมภาษณ์ของไอ้หนูบุกโยซาก้าครับที่ออกมาชื่นชมโอบามายองฮะกองหน้ารุ่นพี่ของเขาและมาร์ตินโอเดนการ์ดนะฮะมิดฟิลด์ตัวใหม่ที่เราดึงมาร่วมทีมครับยังไม่พอครับบุกโยซาก้ายังแสดงให้เห็นถึงความนิ่งของเขานะฮะก็คือในเกมที่เจอกับทางลีดยูไนเต็ดนะครับ ไอ้นักเตะคนนี้ครับเราจำได้ไหมฮะโอริโอสกี้นะฮะที่เคยเป็นคู่กรณีของทางเปเป้ภาพก็มีการจับว่านักเตะรายนี้ออกมายั่วออกมาเล่นสงครามประสาทกับทางบุกโยซาก้านะฮะแต่บุกโยซาก้าก็นิ่งพอนะฮะเมินเฉยไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นฮะ ก็คือมีการมาดึงผมดึงหัวนะฮะ แต่บุกโยซาก้าก็ทำได้แค่แตะหลังของอาริโอสกี้นะฮะ นี่ฮะเปเป้ดูให้เป็นแบบอย่างฮะอยู่ในสนามต้องใจเย็นแล้วก็รู้ว่านักเตะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีการเล่นสงครามประสาทมีการแซะมีการตอดนะฮะ ซึ่งในเกมนี้นะครับโอริโอสกี้ก็โดนทางบุกโยซาก้าสอนมวยไปหลายทีเลยฮะ พาทัวร์หลายรอบมากครับผม ก็ถือว่านักเตะอย่างบุกโยซาก้านั้นเป็นผู้ใหญ่เกินวัยจริงๆครับ จากนั้นนะครับเรามาดูสถิติที่น่าสนใจของโอบามายองนะครับว่าหลังจากเขายิงแฮตทริกไปในเกมนัดล่าสุดที่เจอกับลีดยูไนเต็ดนั้นทำให้จำนวนประตูของโอบามายองที่ยิงได้ในอาชีพการค้าแข้งของเขาทุกสโมสรนะครับยิงได้ถึง201ประตูฮะ นำหน้าสลาตันอิบราฮิโมวิชใช่ไหมฮะแล้วก็ตามหลังกุนอาเกโร่นะฮะอยู่4ลูกครับผม เป็นไปได้นะครับฤดูกาลนี้ผมมองว่าสถิติของโอบามายองน่าจะแซงกุนอาเกโร่นะครับเพราะว่าตอนนี้กุนอาเกโร่ก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ใช่ไหมฮะ ส่วนไอ้2คนนี้ฮะเมสซี่396ลูกคริสเตียโนโรนัลโด373ลูกไม่ต้องไปยุ่งกับเขาครับปล่อยเข้าไปฮะ2คนแรกครับผม จบจากข่าวโอบามายองนะครับเรามาดูข่าวที่สโมสร Arsenal ยื่นสัญญาอาชีพการค้าแข้งให้กับนักเตะเยาวชนของเรา อย่างทางเช็คออลนะครับเซนเตอร์แบ็กวัย17ปีซึ่งเจ้าตัวนะครับลงสนามให้กับทีมชุด U23 ของ Arsenal และในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด9นัดและไม่นานมานี้ก็ประเดิมนัดแรกให้กับทีมชุด U23 ในเกมที่ Arsenal เอาชนะแบล็กเบิร์นด้วยสกอร์6-0 ผู้เล่นเยาวชนรายนี้นะครับเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษมีข้อดีในเรื่องของความนิ่งในเวลาการเข้าครองบอลและความสามารถในการผ่านบอลไปตรงพื้นที่ด้านหน้านะฮะ Arsenal นะครับขอแสดงความยินดีให้กับสัญญาฉบับแรกของทางแซก และทาง Arsenal ก็คาดหวังว่านักเตะรายนี้ จะพัฒนาฟอร์มและก้าวมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของสโมสรในอนาคตครับ ก็ถือว่ายินดีด้วยครับสำหรับแซกออลนะฮะ ที่ได้เซ็นสัญญาอาชีพกับทางสโมสร Arsenal ครับ ก็น่าจะมีแววดีฮะนักเตะรายนี้ ประเด็นต่อมานะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้กันบ้างครับ ข้อมูลตรงนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์เดอะซันนะฮะ ก็คือประเด็นเกี่ยวกับโจวิลล็อกนะครับ คือเขามีการให้สัมภาษณ์ว่า หลังจากหมดสัญญายืมตัวกับทางสโมสรนิวคาสเซิลเขาจะมีการตัดสินใจอีกทีนะครับว่าจะมีการย้ายออกจากสโมสร Arsenal หรือไม่นะครับ ทางโจวิลล็อกนะครับออกมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นตรงนี้ว่าผมคิดว่าการตัดสินใจย้ายมาที่สโมสรนิวคาสเซิลนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เมื่อผมมาที่นี่ทุกคนต่างต้อนรับผม วันแรกที่ผมเดินทางมาที่นิวคาสเซิลทุกคนมีการพูดกับผม ผมมีการพูดคุยกับผู้จัดการทีมและรู้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง และในเกมแรกที่ผมเล่นให้กับสโมสรนิวคาสเซิลผมก็ทำประตูได้และก็พาทีมเก็บ3แต้มสำคัญ ผมพยายามที่จะโฟกัสกับสิ่งที่ผมทำอยู่ โฟกัสกับสโมสรนิวคาสเซิลเท่านั้นผมไม่ได้สนใจและก็ไม่ได้มองไปที่ Arsenal เลยในตอนนี้ผมอยู่ที่นี่และต้องการผลักดันให้สโมสรนิวคาสเซิลก้าวไปข้างหน้า เนื่องจากว่าผมสามารถลงเล่นได้ทุกสัปดาห์ และทำให้ทีมสามารถเก็บแต้มสำคัญได้ในนัดต่อๆไปผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้ผมไม่ได้มองไปที่ Arsenal เลยเมื่อเวลานั้นมาถึงผมจะมีการตัดสินใจอีกครั้งว่าจะกลับไปที่ Arsenal หรือไม่ แต่ตอนนี้ผมโฟกัสที่นิวคาสเซิลและผมรักทุกๆนาทีที่ผมอยู่ที่นี่ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเทพโจนะฮะเทพโจวิลล็อกของเรา เหมือนกับอาจจะออกมาพูดไกลๆนะฮะว่าอาจจะมีการย้ายทีมออกจากสโมสร Arsenal หลังจบสัญญายืมตัวกับทางสโมสรนิวคาสเซิลก็มีความเป็นไปได้ครับประเด็นต่อมานะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับนักเตะที่ทาง Arsenal เคยให้ความสนใจอย่างทาง ออสโซเน่เอนดูอานะครับจากสโมสรเซลติก แต่ตอนนี้อาจจะเป็นงานยากนะครับเพราะว่ามีสโมสรอย่างทางโรม่าเอซีมิลานและทางเลสเตอร์ซิตี้กำลังให้ความสนใจในการดึงตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีมอยู่ณขณะนี้ครับ นักเตะกองหน้าดาวรุ่งวัย 22 ปีนะครับย้ายมาจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงตั้งแต่ปี 2018 เพื่อมาร่วมทีมเซลติกนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับนักเตะเหลือสัญญากับทางสโมสรต้นสังกัดเพียงแค่ 18 เดือนนะครับทางเซลติกก็พยายามจะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าตัวนะครับแต่ดูเหมือนว่านักเตะอยากจะย้ายทีมมากกว่าก็เลยมีข่าวว่าสโมสรจากลีกอิตาลีนะครับอย่างเอซีมิลานโรม่าฮะรวมไปถึงสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่มีนายเก่าอย่างทางแบรนดอน โรเจอร์นะครับอยากได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมเพื่อไปแทนศูนย์หน้าตัวเก่าของทีมอย่างทางเจมี่วาร์ดี้ค่าตัวของเอดูอาร์นะครับมีการตั้งค่าตัวไว้ที่ 25 ล้านปอนด์ครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับเพราะผลงานของเอดูอาร์ในฤดูกาลนี้นะครับก็ทำได้ไม่เลวนะฮะลงเล่นไปทั้งหมด 21 นัด ยิงไป 15 ลูกแอสซิสต์ได้เพิ่ม 4 ลูกครับ ก็ถือว่าผลงานใช้ได้เลยฮะสำหรับเอดูอาร์อายุยังน้อยแล้วก็ผลงานก็ดีฮะก็ไม่รู้ว่า Arsenal จะดึงนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมหรือไม่นะครับในกรณีที่ว่าไม่สามารถต่อสัญญาของทางเอ็ดดี้เอ็งเกเทียหรือแม้กระทั่งอเล็กซองลากาเซตนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสร Arsenal ประจำวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบเป็นแนวของข่าวอย่าลืมกด Like กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ